ครับช่วงว่างๆก็ถือโอกาสเข้ามาทำคลิปให้น้า เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาปิดให้นะครับ ตัว Abu Garcia ตัว สี่พัน ซี ไอ ตัวนี้นะครับ นุ่มลื่นเงียบครับ วิบวับวิบวับ <laughs> ริ้วรอยน้อยนะครับริ้วรอยน้อยนี่ ปึ๊บ ทำมาทำคิดว่าใช้งานได้ปกติ กดเด้งนะครับอ่า ไม่ติดไม่ตายนะ อ่านี่ครับ อ่า ก็ ไม่มีอะไร ก็นะเขา ปิดไปเลขสวยๆก็เลย หาสาย พี อี มาแถมให้น้าเขาไปด้วยเลยแล้วก็มีถุง ถุงผ้าให้อ่าของมันก็มาสวีเดนเลยเนาะ อ่า มากับถุงผ้าก็เดี๋ยวจัดการใส่ bubble เป็นซอง bubble ให้แล้วกันเนาะเพื่อนี่แล้วก็ใส่กล่องไปให้เดี๋ยวจะแพ็คให้อย่างดีเลยครับ นี่ นี่ครับ เด้ง มาทำคลิปว่าตอนที่มันอยู่กับเราตอนยังไม่ส่งมันใช้งานได้ปกติ นี่ นี่ครับ ตัว นี่ เกียร์ซ้ายกวาดซ้ายสุดขวาสุด อ่าลอกสภาพสวยงาม ตัวเล็กๆครับตัวนี้เล็กมากอ่าเล็ก ก็สามารถตีเหยื่อปลอมได้แล้วก็ ที่สำคัญมันสามารถตกหน้าดินได้โดยใช้ ส่วนมากที่ผมเห็นที่เขาเอาไปใช้ก็จะเป็นปลาสวายบ่อซะมากกว่าเพราะนั่งเฝ้าคันอยู่แล้ว อ่าก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้คลิกเสียงเท่าไหร่ ตกปลาสวายบ่อสวายแข่งได้นะครับ อ่า เอาอยู่แน่นอนนี่ก็เลย พี อี นี่ก็น่าจะเป็น พี อี หนึ่งนะเนาะอ่า ใหม่ๆเลยครับ ฝากไว้ครับขอบพระคุณนะที่เข้ามาปิดจบ <laughs> จบความโกลาหล <laughs> สวยงามหนอบ ใช้ได้ ริ้วรอยน้อยมากมาก Made in Sweden อ่า ครับ